เข้าสู่ Mission ImpossiBURN นะครับ พิชิตยอด มายก็อด สูงจังอ่าเราจะปีนขึ้นไป
โอเค
เราจะตอบคำถามทั้งหมด สิบ คำถาม
โอ้โห
อ่าระหว่างนี้นะถ้าใครตกมาก่อนนี่ถือว่าแพ้เลยนะ
อ๋อโอเค
อ่าคนที่ตอบได้คนที่ตอบได้เยอะที่สุดคนสุดท้ายอ่ะก็จะเป็นผู้ชนะ
ยอมแพ้ได้เลยไหมคะ
จะมีคนเดียวเท่านั้นนะครับที่ไม่โดนทำโทษนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าใครจะเป็นผู้รอดวันนี้
อ๋อ
คำถามที่หนึ่งร่างกายควรได้รับโปรตีนวันละเท่าไหร่สำหรับคนทั่วไปค่ะ
ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดสาม ครับ
คนทั่วไปจะหนึ่งกรัมนะคะต่อน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมค่ะอันนี้ผิดนะคะ บอกแหล่งที่มาของโปรตีนมาห้าอย่างค่ะ
โปรตีนจากพืชครับ โปรตีนจากสัตว์อกไก่ โปรตีนจากเนื้อวัว ถั่วเหลืองครับ จากข้าวครับ
ถ้าพี่แมนมีเมียเยอะแสดงว่าพี่แมนมีเมียเยอะหรือมีเมียน้อยคะ
มีเมียเยอะครับ
คำตอบคือมีเมียเยอะถูกต้องค่ะแล้วถ้าพี่แมนมีเมียเยอะแสดงว่าพี่แมนมีเมียอะไร
เธอ มีเมียเยอะแต่ว่าเมียเป็นคนนิสัยเยอะครับ
ผิดเมียน้อยค่ะถ้าพี่แมนมีเมียน้อยหนึ่งร้อยคนแสดงว่าพี่แมนมีเมียทั้งหมดกี่คนคะ
ผมมีเมียคนเดียวครับ
ผิดหนึ่งร้อยหนึ่งคนค่ะทหารหนึ่งกรมหรือทหารหนึ่งแบนอันไหนเยอะกว่ากันคะ
ทหารหนึ่งกรมครับ
อ่ะแล้วหนึ่งแบนล่ะคะ
หนึ่งแบนมันมันน้อยกว่าหนึ่งกรมครับ
มันจะเมาค่ะผู้หญิงกับตู้เย็นมีอะไรที่พิเศษเหมือนกันคะ
ของกินครับ
ผิดค่ะทำให้แข็งได้ค่ะ โอ้
จริงๆอันนู้นเลยก็ได้นะคะมายอ่ะ
ข้อที่หนึ่งสัญญาณที่ร่างกายแสดงว่าได้รับโปรตีนไม่เพียงพอมีอะไรบ้างคะ
หิว
ถูกต้องค่ะ
อ่ะเห็นไหม
ยกตัวอย่างตัวช่วยในเรื่องการกินโปรตีนมาหนึ่งตัวอย่างค่ะ
กินแม็กไก่ปั่นค่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอ๊ยสุด
ผาหามหดหรือผาหดหามผาไหนมีอยู่จริงคะ
ขาหดหำ
ผิดค่ะผาหำหดค่ะ
มีด้วยเหรอ
ผาหำหดที่มันหดเพราะมันเสียวหรือมันหนาวคะ
มันไม่แข็งเหรอคะ
ผิดค่ะมันเสียวมันเลยหดค่ะช้างอะไรเบาที่สุด
ไม่รู้เพราะไม่ใช่ช้าง
ช้างจังหวัดอะไรมีเด็กดื้อคะ
ชลบุรี
ผิดค่ะแม่ต้องสอน เย้
โอ๊ย โอ๊ยสูงแล้วว่าแค่นี้ได้ไหม
แค่นี้ได้ไหมเนี่ย
เอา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  ถามเลยไม่ได้เหรอโอ๊ยแขนสั่นเว้ย
โปรตีนทำไมจึงสำคัญ
ไม่รู้ค่ะเพราะเราขาดโปรตีนไม่ได้ค่ะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อนะคะ
เออ
อวัยวะอะไรขึ้นต้นด้วยคอควายลงท้ายด้วยยอยักษ์มีขน
พูดได้ไหมครับพี่ป๋อง มันพูดได้เหรอคะ
คืออะไรอะครับ
พูดพูดได้ใช่ไหมฮะพี่ป๋อง
พูดได้สิครับ
คำตอบผิดค่ะคำตอบคือคิ้วซ้ายค่ะอะไรเอ่ยขึ้นต้นด้วยหอหีบลงท้ายด้วยสระอีผู้หญิงเอาไว้ฉี่คะ
อะไรวะ หูค่ะ
ผิดค่ะห้องน้ำสตรีค่ะอะไรเอ่ยทางก่อนเสียบ
ทางก่อนเสียบเอาแว่นค่ะแว่น
มัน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 หรือไม่มันคะ
มันค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อ่าโอ๊ยแล้วก็ไม่กล้าลง อ้าวโอ๊ย โอ๊ยขาสั้นขาสั้นอะก็ยังกลัวอยู่ดีความเหงาเป็นกลัวบัวกลัวรอบัดหนุ่มสาวใจมาพบ
เข้าสู่เกมไม่งงจะงงมาก
เย่
อ่าเกมนี้กติกานะครับก็คือจะให้เราเนี่ยปั่นจิ้งหรีดทั้งหมดสิบครั้งนะครับ เราจะมีเวลาทั้งหมดคนละหนึ่งนาทีนะครับเตะบอลใครได้คะแนนมากที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะ
อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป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  สองสามไปเริ่ม เอา ไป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  เฮ้ยผ่านไปแล้วครึ่งนาที
พี่ขอโทษ
หัวกุ๊กไก่ โอ้
อ้าวไม่ได้
ย ยังยังยังอีกสิบ
ไปไป
สิบเจ็ดวิสิบเจ็ดวิ
ไปไหน
เออสาม สองหนึ่งหมดเวลาแล้ว
เอาเลยค่ะเตะเลยไม่ใช่เตะหนูนะเตะบอล เอาเลย นี่นี่อ่ะ อันนี้ แล้วพี่แมนก็ไม่เห็นนี่เลยเดี๋ยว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  อ่ะ สองหนึ่งหมดเวลา
หกพันเก้า
หนึ่ง
หนึ่ง
โอ้ย โอ้ย
สอง
อ่ะสองโอ้โห สิบ
โอเคครับเตรียมตัวเตรียมตัวพึ่ง
เอ้ย
เตะตะก้อน
อะไรแต่นู้นเลยเหรอ
ไปเริ่ม
บอลไปไหนหมด เออ
เข้าไปเข้าไป
นี่
สามสองหนึ่ง
อ่ะ โอ้เวียนหัวเวียนหัวที่ไหนอะ
เข้าสู่เกมสุดท้ายของเราก็คือ
อืม
มือไม่พายทำไมไม่พูดนะครับมีเวลาทั้งหมดสองนาทีนะครับ
ไม่พูด อ่า
เราจะพายเรือไปเรื่อยๆระหว่างนี้นะครับเราจะมีคำศัพท์ให้พวกเราเนี่ยพูด
อืม
ถ้าเราพูดถูกเราก็ได้คะแนนถ้าเราพูดผิดเราก็ไม่ได้คะแนนนะครับโจรมายกหีบหนีโจรจี้ยกหนีหีบ อาเลีย อา อาเฮียลี อาเฮียลีไปหาอาหลีเฮียอาเฮียหลีไม่อยู่เจอแต่เมียของอาเฮียหลี
พี่พี่จะต้องชนะ
อย่าชนะนะอย่าชนะอย่าทำชนะ
ใบตานีใบใบหวีเหี่ยว กล้วยตานีใบหวีเหี่ยว เหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปวิวหิ้วหวีมา น้ำมันหอยตาหมีน้ำมันหมีตามหอยอุ้ยเกือบหมีตาสอยหอยยายสีหอยตาสีหมียายสอย
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมต้องการโปรตีนเพิ่มมา
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนีหีบมากมีหนี นะ ไม่ได้ข้ามข้ามข้าม ฟางขาววิ่งข้ามฟางขาวใครมันคิดวะ ใครมันคิดหมอมีติดหอยหมอไม้ติด ไม่ใช่
มือไม่พายทำไมไม่พูดนะครับแม่นะครับได้ห้านะครับกุ๊กไก่ได้สี่และไม้ได้ไปถึง หนึ่งแน่โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยครับวันนี้ไมค์ top form มากเลยนะครับกิจกรรมทั้งหมดนะครับเราได้ผู้แพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือกุ๊กไก่กับไมค์นะครับเดี๋ยวบทลงโทษของเรานะครับก็จะให้ทั้งสองคนนี้นะครับโดดลงไปนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าขึ้นโคตรยากเลยนะครับและใครนะครับที่อยากมาทำกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ผมบอกเลยว่ามีกิจกรรมอีกมากมายให้ทุกคนมาเล่นกันที่นี่เลยนะครับที่ บีท แอ็คทีฟ ไบเทค บางนาครับและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และคอมเมนต์ให้พวกเราได้ที่ลองเบิร์นปะนะครับผม อ่า เด้งเด้งอันนี้เด้งอันนี้เด้งเออเออ <laughs> เดี๋ยวอันนี้คือบททำโทษหรือให้มาเล่นกันเดี๋ยวเอาเอา เอา
พี่จะช่วยชีวิตตัวเอง
พี่พี่เดี๋ยวกลับบ้านเลยพี่ปล่อยเขาอย่างนี้แหละไปเลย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 กลับเลย ไปแล้วนะกลับบ้านแล้วนะบ๊ายบายเย้
เหมือนเดินเรือปูซานเลยอะ
เหนื่อย
ลองเบิร์น ลองเบิร์นปะ